โอ้ยกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะฮะมิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะมากับวันที่ท้องฟ้าสวยสดใสมากๆครับ โอเควันนี้นะครับมาอยู่ในช่วงของการตรวจงานรอบสุดท้ายนะฮะก่อนพาเข้าไปอบอินฟราเรดกันจะบอกว่าสิ่งที่ท่านเห็นนะตอนนี้เป็นรถยนต์นะครับ ยี่ห้อ Volvo XC40 ตัว Recharge ก็คือตัว Plug-in Hybrid นี่เองนะฮะจะมี ที่เติมน้ำมันกับที่เสียบปลั๊กนะครับเพื่อเอาไว้ชาร์จแบตนะครับ โอเคสำหรับคันนี้นะฮะนอกเหนือจากการตรวจงานแล้วเนี่ยเราจะพามาดูอะไรสิ่งที่อยากจะให้ดูกันขอบคุณแสงแดดและสายลมมากๆครับวันนี้แสงแดดเนี่ยเป็นใจกับเราจริงๆนะทำให้เห็นผลงานนะครับได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะนี่ครับมาดู ความเงาของสีรถคันนี้นะฮะจะบอกว่าของเขาเวลาอยู่ในที่ร่มเนี่ยก็จะเป็นสีเทาออกตุ่นๆหน่อยคล้ายๆสีเทาลัมโบ นะครับแต่ว่าออกมาที่แดดเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีเมทัลลิกอยู่ข้างในโอ้เยอะมากๆครับสี Volvo เป็นสีรถที่มีความพิเศษในตัวอยู่แล้วนะฮะคือตัวเขาเองไม่ว่าจะมาทำรุ่นไหนผมเคยทำมาหลายรุ่นมากสีของ Volvo อ่ะไม่ธรรมดาทุกคันบอกเลยนะครับในเรื่องของความเงานะฮะ มีความเงางามที่ค่อนข้างสูงมากแล้วก็มีเมทัลลิกที่แปลกไปกว่ารถรุ่นอื่นๆเวลาทำเคลือบแก้วเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะจะทำให้เมทัลลิกเหล่านี้โดดเด่น ขึ้นมาอีกนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้เห็นกลางแดดเนี่ยสวยมากๆเลยเห็นไหมนะครับและที่สำคัญหลังจากที่ทำการเคลือบแก้วทุกๆเบอร์ของเราอย่างที่ผมบอกนะครับน้ำยาของผมเนี่ยออกแบบมานะฮะสร้างมาจากประเทศเกาหลีนะครับประเทศนั้นก็จะมีความหนาวเย็นนะครับแล้วก็ต้องควบคุมอุณหภูมิควบคุมความชื้นนะฮะแต่มาถึงบ้านเราแล้วเนี่ยความสำคัญของตรงนี้ ก็ง่ายขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่เขายังเป็นเคล็ดลับอยู่เรื่องของการอบอินฟราเรดนะครับการอบอินฟราเรดเนี่ยทำให้สีรถเนี่ยมีความ ชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ตัวน้ำยาเนี่ย เซ็ตตัวได้ดีกับตัวสีผิวมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นสีรถรุ่นไหนก็ตามนะฮะน้ำยาของเราจะเซ็ตตัวได้ดีในอุณหภูมิที่ประมาณ 65 องศาเฉพาะน้ำยาเคลือบแก้วของ mega shield นะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะไปเหมารวมของยี่ห้ออื่นของยี่ห้ออื่นผมไม่ทราบจริงๆแต่ว่ายี่ห้อของเราเนี่ยยังบอกไว้ก่อนว่า ทุกคันนะครับที่มาเคลือบแก้วกับร้านเราหลายๆคนจะถามว่ามีห้องอบไหมมีห้องอบอยู่ริมถนนเลยนะฮะและทุกคันต้องผ่านการอบอินฟราเรดทั้งนั้นนะฮะต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ ผู้ที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับแล้วก็อย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้เราพามาตรวจงานนะครับสวยงามจริง นะครับสวยงามมากๆนะครับ ตอนนี้เราอีกสักครู่หนึ่งเราจะพา เจ้า Volvo XC40 นะครับ Recharge ตัวนี้เข้าห้องอบอินฟราเรดกันนะบัดนี้เลยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับโคตรเงานะครับสวยงามจริงๆตอนนี้คือเสร็จสิ้นแล้วเป็นการตรวจงานแล้วตรวจงานอีกเมื่อคืนก็จะเห็นนะฮะว่าในช่วงค่ำคืนเราก็จะเอามาอบกันตอนกลางคืนนะฮะแล้วก็ช่วงเช้าเลยเนี่ยก็เริ่มอบ คันแรกนะครับ การทำงานเราจะวนอยู่อย่างนี้นะฮะแล้วก็ช่วงเย็นวันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะส่งได้เลยถ้าลูกค้าสะดวกมารับก็มารับได้เลยนะฮะก็ช่วงบ่าย 2นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ กระบวนการการทำงานจะเร็วจะช้านะครับขึ้นอยู่กับ สภาพของรถที่มา สภาพรถที่มาคันนี้ค่อนข้างเรียบร้อยมากๆนะครับ เรียบร้อยมากๆเลยคันนี้เดียว โอเค โทษทีครับเมื่อกี้หน้าจอคว่ำไปหน่อยโอเคนะอย่างที่เห็นนะครับพามาดูในห้องอบอินฟราเรดด้วยนะครับแสงในห้องนี่นะครับเห็นไหมขนาดอยู่ในแสงนีออนเนี่ยมันก็จะเงาเข้าไปอีกนะนี้ออกไปข้างนอกจะอย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้สีของรถคันนี้ออกไปข้างนอกจะกลายเป็นสีเทาอ่อนๆแต่เข้ามาในที่ร่มเนี่ยจะกลายเป็นสีออกเทาตุ่นๆเหมือนกับสีเทาลัมโบแต่ว่าจะคนละเฉดกันเทาลัมโบจะออกน้ำสีเทามากกว่านี้เล็กน้อย นะครับแต่คันนี้นะครับเวลาออกแดดนี่จะบอกได้เลยว่าโหสีสวยสะใจมากๆนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับจะเป็นกระบวนการการอบอินฟราเรดนะฮะซึ่งทุกๆท่านจะรู้ดีนะครับเราจะอบอย่างนี้ทุกคันนะครับแล้วก็ทำอย่างนี้ทุกวันด้วยขอขอบคุณครับท่านผู้ สนับสนุนนะครับกันเข้ามานะครับสำหรับใครที่จองคิวแล้วนะฮะ ก็เข้ามาตามนัดนะครับตามคิวเราจะได้ รถที่ได้เวลาตามนัดเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ maintenance นะครับตอนนี้นะครับที่ร้านเราจะมีงาน maintenance ที่กันค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ต้องจองคิวกันเล็กน้อยนะครับไม่งั้นอาจจะไม่ได้คิวนะครับช่วงนี้คิว maintenance มีทุกวันเลยนะครับตั้งแต่เปิดปีใหม่เข้ามานะฮะทุกวันเลยจริงๆนะครับสุดยอดนะครับลูกค้าของเราทุกคนมีวินัยในการดูแลรถมากๆครับนี่แหละเป็นสิ่งเดียวนะครับที่ทำให้บอกเลยว่า รถแต่ละคันเงางามไม่เท่ากัน เกิดจากการดูแลของท่านลูกค้านะครับที่ผมบอกนะเพราะว่าเนี่ยนี่คือสิ่งเดียวที่ผมสามารถการันตีได้มีตรงนี้นิดนึงนะฮะนี่ตรวจงาน แต่ตรงนี้จะมีรอยน้ำยานิดนึงเห็นปะ ออกแล้ว ออกไหมออกไหมถ้าไม่ออกเอาน้ำมา ออกนะ บางทีข้างนอกมันไม่เห็นข้างในก็เห็นสีแต่ละคันแตกต่างกันจริงๆในมุมมองสีบางสีนะต้องมองในที่มืดต้องมองในที่บางคันต้องมองที่สว่าง เนี่ยคันนี้มองในที่มืดโอเค ขอบคุณมากครับสำหรับคันนี้นะฮะเฮ้ยมีตรงนี้หน่อยนึงนี่ ตรงเซ็นเซอร์เย่เย่เซ็นเซอร์ โซนเซ็นเซอร์นะ มองข้างนอกไม่เห็นนะมองทางมองข้างในเห็น อย่างนั้นเดี๋ยวตอนเย็นอาจจะเห็นอีกรอบหนึ่งอ่ะเนี่ยนะโซนข้างหน้านะนิดหน่อย อันนี้น่าจะเป็นเงาอะ เงามั้ง ยังไม่เลิกตรวจงานนะครับ <laughs> โอเคนะฮะโอเคงั้นเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้ RPM ขอลาไปทำงานต่อก่อนนะครับ วันนี้งานชุมมากเลยครับจะบอกว่าอย่างนั้นเลยทีเดียวขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกคนนะครับ อบแล้วอบอีกนะฮะอย่างที่บอกนะฮะน้ำยาของเราต้องเสร็จสิ้นด้วยการอบนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ